เดินหน้าปฏิรูป
เดี๋ยวนี้เครือข่ายของหมู่บ้านนี่เกือบทุกครัวเรือนแต่ก่อนเขาก็ไม่ไม่ไม่อยากจะมาทำเหมือนกับเราหรอกเขาว่าทำอะไรมัน แต่เดี๋ยวนี้เขาอยากทำเราทำแล้วปั๊บมันเราหมดหนี้คนที่สองคนที่สามก็ทำตามกันไปเรื่อยๆ ที่นี่ก็บุคคลที่สนใจเข้ามาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนเราก็พยายาม เก็บเอาองค์ความรู้มาเก็บใส่ตัวไว้เพื่อจะถ่ายทอดให้คนต่อไป
คือจากที่ปลูกผักห้าบาทสิบบาท คือเรามองว่าแค่ห้าบาทสิบบาทจะได้อะไร แต่ถ้าทำทุกวันเราก็มีรายได้ทุกวัน ขายทุกวัน ได้ทุกวัน เป็นรายได้เสริมจากรายปีของเรา ก็เราก็มีเงินเก็บ พอกินพอใช้พออยู่ พอร่มเย็นด้วยต้นไม้โต เปลี่ยนแล้วค่ะ คือลงมือทำคือคำตอบแล้ว รู้สึกว่า โอ้ ที่จริงมันอยู่นี่เอง
เมื่อก่อนผมเป็นคนที่ เลี้ยงครอบครัวไม่พออยู่พอกินตรงนี้นะครับแล้วหลังจากทำการเกษตรโดยเฉพาะน้อมนำเอาศาสตร์พระราชามาปรับใช้ในพื้นที่ตรงนี้แล้ว ปัจจุบันนี้มัน มันมีอยู่มีกินไม่อดไม่อยาก ก็เราก็ได้ช่วยเหลือได้แบ่งปันกับพี่น้อง ที่มาในพื้นที่ของผมนี่ส่วนมากผมจะบอกว่าคุณอยากได้อะไรที่ครอบครัวมีอะไรก็แบ่งปันไป ส่วนมากผมจะไม่ขายนะครับจะเป็นแบ่งปันมากกว่า
เดินหน้าปฏิรูป
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะ รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ ของผู้คนในท้องถิ่นค่ะ เพื่อให้คนไทยนั้นได้เรียนรู้และเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ดได้เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านชุมชนและตำบล ผ่านโครงการตำบลมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนค่ะ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของประชาชนให้สามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ได้อย่างปกติสุขค่ะ โดยในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ศูนย์เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้าน บ้านโพนหาดตำบลดงครั่งน้อยอำเภอเกษตรวิสัยค่ะ พวกเขาได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสืบสานรักษาและต่อยอด โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาขับเคลื่อนปฏิบัติในพื้นที่ตนเอง ในรูปแบบโคกหนองนา และการบริหารจัดการออมทรัพย์ในชุมชนทำให้ได้รับการคัดเลือกเป็นชุมชนต้นแบบค่ะ
ช่วงตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ตำบลดงครั่งน้อยเป็นหนึ่งในตำบลของอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอเกษตรวิสัย มีระยะห่างจากอำเภอเกษตรวิสัยประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ เก้าสิบห้าจุดหนึ่ง ตารางกิโลเมตร หรือ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ไร่ มีจำนวนประชากรทั้งหมด เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ซึ่งส่วนใหญ่นั้นมีการประกอบอาชีพทำการเกษตรเป็นหลัก ทั้งนี้จึงได้เกิดการบริหารจัดการชุมชนขึ้น โดยมีจุดเริ่มต้นจากปราชญ์ชาวบ้าน นั่นก็คือคุณพ่อแสวงมโนไลย ได้ริเริ่มทำการเกษตรผสมผสานจนเป็นศูนย์เรียนรู้ และมีการขยายผลไปอย่างทุกครัวเรือนครับ
จะได้เข้าร่วมโครงการตรงนี้ที่ไปที่มาก็คือการทำเกษตรเชิงเดี่ยวเกษตรเชิงเดี่ยวคือทำนาอย่างเดียวขายข้าวก็ขาดทุนปีสองห้าสี่สองก็เลยหันมาทำเป็นเกษตรผสมผสานก่อนปีสองปีก็ได้เข้าร่วมโครงการของ ทฤษฎีใหม่ของในหลวง แบบสามสิบ สามสิบ สามสิบแล้วก็สิบที่เข้าร่วมโครงการจากเราเป็นหนี้แบบหลายๆแสนเนี่ยเราก็มาทำเกษตรแบบทฤษฎีใหม่แล้วก็ขายปลาขายข้าวขายผลไม้ต่างๆนี่ก็หนี้ก็ลดลงลดลงหายหมด
จากเดิมมาถึงปัจจุบันก็คืออาชีพทำนาเป็นหลัก ก็คืออรองจากทำนาที่ครอบครัวเราจะตัดไม้ยูคาลิปตัสคือเหมาป่าเขาแล้วเราก็ไปตัดแล้วก็ไปขายทำมาแต่ก่อนก็ เป็นงานไม่หนักสำหรับเราเพราะว่าอายุยังไม่เยอะใช่ไหมคะแต่พอทำมาแล้วอายุมันเยอะมันจะเป็นงานที่หนัก แล้วทีนี้เราก็มีแนวคิดว่าเราจะเออเราจะทำอะไรดีต่อจากนี้แต่ถ้าปลูกผักนี้ก็คือมองบนเรามองว่าจะได้สักเท่าไหร่แค่ปลูกผักแค่ปลูกพืชผลไม้แต่จริงๆแล้ว ถ้าจะให้พูดถึงก็คือ ลงมือทำคือคำตอบแต่ก่อนที่จะมาทำเนี่ยก็เรามาดูงานศึกษาดูงานที่นี่ ก็คือมาเห็นก็โอ้ทึ่งเนาะทำได้ทุกอย่างแล้วก็มีทุกอย่างมีทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกแล้วก็เหลือกินก็ขายอย่างนี้โครงการโคกหนองนามาก็เลยเออเราลองทำดูไหมได้ทำมาได้สองปีตาลปัตรค่ะกลับมาโอ้ คนอื่นเขาได้ตังค์ไปกันเยอะเขาได้ส่งลูกเรียนมีรถใช้หนี้ใช้สินคือจากที่ปลูกผักห้าบาทสิบบาทคือเรามองว่าแค่ห้าบาทสิบบาทจะได้อะไรแต่ถ้าทำทุกวันเราก็มีรายได้ทุกวันขายทุกวัน ได้ทุกวัน เป็นรายได้เสริมจากรายปีของเราพอเราเสียรายวันรายเดือนรายหกสามเดือนหกเดือนรายปีเราก็ถึงรายปีจากการทำนา ก็เราก็มีเงินเก็บ พอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นด้วยต้นไม้โต
พื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะแห้งแล้ง ก็เราก็เลยว่าจะทำยังไงเพื่อจะให้ หมู่บ้านเรามีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นเท่าที่เราจะทำได้ เราก็ได้แนวทางมาจาก เศรษฐกิจพอเพียงของท่านในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็เราพอดีเรามีปราชญ์ชาวบ้านซึ่งท่านพ่อแสวงท่านได้ไปศึกษามาแล้วท่านก็ ก็มาเผยแพร่ให้พวกเราได้ได้ศึกษาแล้วก็ขยาย ขยายงานของเราเพื่อไปทำร่วมกัน คือเป็นการ ช่วยเหลือครอบครัวตัวเองนะเราส่วนมาก เราจะขาดการศึกษาเรื่องของพืชว่าเขาต้องการอาหารแบบไหนช่วงไหนเวลาไหนอย่างเงี้ยนะเราก็เลยต้องศึกษาตัวนี้เพิ่ม คือแต่ก่อนถ้าเราปลูกมั่งแล้วก็มีเออน้ำอยากให้เท่าไหร่ก็ให้ไปเลยลดลดบางทีก็สาดสาดไปมันมันมันก็เลยไม่ได้ผลอืมเราก็ได้ศึกษาตัวนี้พอดีก็ขยายไปหลายๆหมู่บ้านในตำบล
สำหรับชุมชนบ้านโพนฮาดหมู่ที่ สิบสอง ตำบลดงครั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย มีการทำโคกหนองนา ที่เป็นศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาชุมชน ซึ่งสามารถปลูกผักรอบบริเวณหนองฮาดเนื้อที่ สิบเก้า ไร่ ครอบคลุมทั่วทั้งบริเวณสองข้างทาง ตามพระราชดำริบ้านนี้มีผลผู้คนรักกัน ปลูกบริเวณหัวไร่ปลายนาทุกครัวเรือน นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากผัก และแปรรูปจากข้าวหอมมะลิทำให้สามารถลดรายจ่าย สร้างรายได้ถัวเฉลี่ยอย่างน้อยเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือน ซึ่งบางครัวเรือนนั้นมีรายได้ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อเดือนเลยทีเดียวครับ
ปีสองห้าสี่สอง ทางหน่วยงานราชการของกรมส่งเสริมการเกษตรก็ให้ อ่าให้จัดตั้งให้เป็นศูนย์เรียนรู้ของปราชญ์ชาวบ้าน ก็เลยได้ งบประมาณจากส่วนกลางมาจัดฝึกอบรมเกษตรกรทั่วไป ก็เลยมีเครือข่ายถึงปัจจุบันนี่แหละ เดี๋ยวนี้เขาก็ได้นำ ความคิดขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นที่ตั้งในการพัฒนาพูดถึงตอนนี้เกิดเครือข่ายไประดับ หลายๆแล้วนะเต็มจังหวัดแล้วที่เขามาอบรมถ้าเขามีปัญหาก็เขาก็จับกลับมาเรียนรู้อีกเราอบรมในระบบกลุ่มอบรมแล้วก็มีการต่อยอดส่งเสริมให้ แล้วก็ตามไปดูไปประเมินว่า คนไหนที่จะสมควรที่จะต่อยอดให้เราก็ไปต่อยอดเรื่ององค์ความรู้ให้ ไปต่อยอดให้ที่นี่ก็ไม่เกิดเป็นเครือข่ายตำบลนั้นตำบลนี้เข้าไปก็เป็นระดับอำเภอ เดี๋ยวนี้มันเข้าสู่ระดับจังหวัดแล้ว แล้วต่อมาก็หน่วยงานราชการก็ เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของโคกหนองนาโมเดลเนี่ย ก็เลยมีโอกาสได้อบรมเกษตรกรเยอะคนไหน จะประสบผลสำเร็จก่อนเขาก็ผลักดันให้เป็นประสบผลสำเร็จก่อน คนไหน รอรอบสองก็ต้องมีนะครับเพราะฉะนั้นอยู่เดี๋ยวนี้มีเครือข่าย ทั่วแล้วครับหมู่บ้านนะ
คือเราได้ความรู้จากหลายๆหน่วยงานเข้ามาให้ความรู้ใช่ไหมคะ เราก็นำองค์ความรู้มา ตอนนี้เรามาพัฒนาที่โคกของเรา นี่เราได้ผักกางมุ้งจากงบประมาณของของเศรษฐกิจพอเพียง คือเราเราได้รางวัลที่สอง ระดับประเทศ ตอนนี้เราปลูกถั่วฝักยาว ไม่พอขายค่ะ เราได้รายปี พอเรามาทำโคกแบบผสมผสานเราก็ได้รายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน สามเดือน แล้วก็หกเดือน เป็นศูนย์เรียนรู้ค่ะ โคกหนองนาสองพี่น้องค่ะ คือเป็นเครือข่ายจากศูนย์ปราชญ์แล้วก็เครือข่ายจากหมู่บ้าน คือหมู่บ้านก็มี ศูนย์เรียนรู้เหมือนกัน เขาก็จะให้เราเป็นเครือข่าย พอว่าพอมีอบรมมาเขาก็จะให้เราเป็นศูนย์เรียนรู้กระจายความรู้ให้ให้ชุมชน อื่น เปลี่ยนแล้วค่ะ คือลงมือทำคือคำตอบแล้ว รู้สึกว่า โอ้ ที่จริงมันอยู่นี่เอง ไม่ได้ไปไปนู่นไปนี่ไปนั่นให้เหนื่อยลำบากเราอยู่กับบ้าน เราทำกับบ้านเล็กๆน้อยๆเราก็ได้รายได้เพิ่มเสริมได้ทุกวันด้วย
ความสำเร็จของการทำการเกษตรของคุณแสวงมโนไลยและคุณดวงจันทร์ศรีหาดทำให้เกิดเครือข่ายเกษตรกรขึ้นและมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆขึ้นมากมายซึ่งก็ถือเป็นการเพิ่มศักยภาพในการทำการตลาดที่ไกลกว่ากลุ่มอื่นๆทำให้ในปัจจุบันนั้นได้รับการพัฒนาศักยภาพเป็นศูนย์การเรียนรู้สัมมาชีพชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งทำให้ที่นี่นั้นเป็นศูนย์รวมในการหารือแลกเปลี่ยนระหว่างส่วนราชการในพื้นที่และคนในชุมชนครับ
เดี๋ยวนี้เครือข่ายของหมู่บ้านนี่เกือบทุกครัวเรือนแต่ก่อนเขาก็ไม่ไม่ไม่อยากจะมาทำเหมือนกับเราหรอกเขาว่าทำอะไรมัน แต่เดี๋ยวนี้เขาอยากทำทำไมเขาอยากทำเราจากทำเราทำแล้วปั๊บมันเราหมดหนี้คนที่สองมาเรียนรู้จากเราทำไปอีกก็หมดหนี้อีก เราให้เป็น บัญชีครัวเรือนเป็นตัวตั้ง ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้าง เราซื้ออะไรกินอะไรทางสิ่งที่พอลดได้เราก็ให้ลดนี่มันก็ลดลงคนที่สองคนที่สามก็ทำตามกันไปเรื่อยๆ ที่นี่ก็บุคคลที่สนใจเข้ามาเรื่อยๆที่นี่เราก็มีประมง ปศุสัตว์นาข้าว แล้วก็ไม้ผลแปลงหญ้าเราก็รวบรวมกันได้ได้ทั้งหมด ก็อยากจะให้เกษตรกรนี่ไม่ต้องไปตามเทคโนโลยีกันมากมาย แต่เทคโนโลยีไม่ใช่ว่าจะให้ตามนะแต่ต้องเรียนรู้อีกเป็นปลายน้ำไว้ ต้นน้ำเราต้องทำ กลางน้ำเราก็ทำ ปลายน้ำเนี่ยถ้าเราไม่มีศึกษาเรื่องปลายน้ำเราจะขายของไม่ได้เพราะว่าสมัยนี้เขาขายเรื่องทางโทรศัพท์ทางไลน์องค์ความรู้ที่เรามีเราก็เก็บไว้เพื่อจะถ่ายทอดแล้วก็ประสบกับคนรุ่นใหม่อีกในวงจรในต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเราพยายามเรียนรู้ แล้วก็ทำให้คนมีความสุขมีความสุขด้วยใจถึงเราจะไม่ร่ำรวยเราก็มีกินไม่ได้ซื้อสักอย่าง เราก็ เลิกอบายมุขทุกอย่างแล้วก็ไปตามพ่อหลวงจะมีอยู่มีกินได้ได้ตลอดปี
แรกๆเราก็เชิญเชิญท่านพ่อแสวงท่านเชิญผู้นำแต่ละชุมชนมา มาให้องค์ความรู้ ก็ก็แล้วท่านก็ทำให้ดูด้วยหมู่บ้าน ปลูกผักปลอดสารเคมีอย่างนี้นะปลอดสารพิษมันก็ทำได้ส่งได้ขายมีทั้งห้างเรียกโรงพยาบาลอย่างนี้เขาก็สั่ง จัดเป็นกรรมการตัวแทนกัน มาคัดสรรมาดูว่ารอบนี้ไปของใครกี่กิโลกี่กิโลส่งไปอย่างเงี้ยเริ่มขยายเป็น ผักสวนครัวรั้วกินได้ ตามแต่ละหมู่บ้านต่างๆเนี่ยปลูกปลูกข้างรั้วข้างทางเข้าหมู่บ้านนี่เราก็เริ่มปลูกเริ่มปลูกส่วนมากเขาจะทำในช่วง ช่วงฤดูหนาวเพราะว่ามันจะทำได้ดีถ้าทำช่วงนี้ปลูกมันจะจะไม่ขึ้นนะเขาก็ทำอย่างอื่นไปสืบเนื่องมาจากไอ้ช่วงช่วงที่เป็นโควิดใช่ไหมโควิดแล้วเราก็ทำมีอาหารมีผักอะไรเหมือนเขาบอกว่า มีอะไรแบ่งปันกันอย่างนี้เราก็มีหมู่บ้านนี้ปลูกผักส่วนนี้นี่ก็อย่างบ้านนี้ติดโควิดกักกันเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนเราก็สามารถที่เอาเอาอาหารพวกนี้ไปช่วยเขาได้นะครับมันได้ตัวนี้ไง
นอกจากการปลูกผักสวนครัวแล้วยังมีการทำถังขยะเปียก การทำปุ๋ยอินทรีย์ มีการแบ่งปันในชุมชน การจัดสวัสดิการ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การแก้ไขปัญหายาเสพติด การช่วยเหลือกัน เกื้อกูลกันในชุมชน และทุกๆด้าน ส่งผลให้ชุมชนโพนฮาดนั้นมีความเข้มแข็ง ซึ่งตรงกับแนวทางในการส่งเสริมของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่หนึ่ง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรในการบูรณาการเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านได้อย่างตรงจุด และเกิดความยั่งยืน มีอาชีพที่มั่นคงครับ
พื้นที่ดงข้างน้อยเนี่ยมันเป็นพื้นที่ชายแดนนะครับเป็นพื้นที่ซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยเป็นพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งกันดารนะครับซึ่งปัญหา ในส่วนหนึ่งปัญหาด้านความมั่นคงในพื้นที่ของดงข้างน้อยนี่ก็คือปัญหา อันหนึ่งเลยก็คือปัญหาด้านยาเสพติด ปัญหาด้านป้องกันและบรรเทาสาภัยน้ำท่วมภัยแล้ง ปัญหาเรื่องของด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปัญหาการบุกรุกที่ดินปัญหาเรื่องขยะปัญหาเรื่องการตัดไม้ทำลายป่านะครับก็มีในส่วนหนึ่งแต่ปัจจุบันเนี้ยทางหน่วยงานราชการต่างๆได้มาฟื้นฟูมาปรับปรุงมา ดำเนินการจน ตอนนี้มาพื้นที่เขียวชอุ่มในส่วนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้มาดำเนินการโครงการแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเอางานเอาอาชีพมาให้ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อจะเป็นการส่งเสริมพี่น้องในตำบลดงข้างน้อยให้มีรายได้เสริมจากการทำไร่ทำนานะครับในส่วนนี้
คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันบ้านโพนฮาด ตำบลดงครั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย เป็นต้นแบบในการขยายผลไปยังทุกหมู่บ้าน ขยายผลไปยังทุกอำเภอในจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งตอบโจทย์การดำเนินการขับเคลื่อนตามเกณฑ์ชี้วัดตำบลเข้มแข็ง โดยบูรณาการการทำงานกับภาคีเครือข่ายประกอบด้วย ภาคราชการ ภาคประชาสังคม ภาคเอกชน ภาคศาสนา ภาควิชาการ และภาคประชาชน ส่งผลให้ชุมชนนั้นมีความเข้มแข็ง ซึ่งถ้าทุกชุมชนมีความเข้มแข็งแล้ว จะทำให้ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการพัฒนาที่ยั่งยืน สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนต่อไปครับ
คุณผู้ชมคะการสร้างตำบลมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการขับเคลื่อนผ่านเครือข่ายปราชญ์เพื่อความมั่นคง และเครือข่ายภาคประชาชนนั้นทำให้ในหลาย ๆ ชุมชนค่ะ เกิดความตื่นตัวและมีความต้องการที่จะพัฒนาชุมชนของตนเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรก็ได้ส่งเสริมศักยภาพในด้านอื่น ๆ ร่วมกับเครือข่ายปราชญ์เพื่อความมั่นคงทั่วประเทศค่ะ เช่น การจัดกิจกรรมให้กับกลุ่มเยาวชน เพื่อลดปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด และการสนับสนุนงบประมาณ อุปกรณ์ประกอบอาชีพ รวมไปถึงประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างระบบการจัดการที่แก้ไขปัญหาอาชีพ และสร้างระบบบริหารการจัดการที่แก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ดีให้อย่างยั่งยืนค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงหน้าเรายังมีเรื่องราวดีๆ ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อสำหรับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะเราจะไปพบกับปราชญ์ชาวบ้านกันค่ะ ซึ่งนับว่ามีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปศึกษาและปฏิบัติตนจนเกิดเป็นผลสำเร็จค่ะ โดยรายการในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับคุณสัญชัยช่องวารินแห่งบ้านเก่าน้อยตำบลอุ่มเมาอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดกันค่ะ
ช่วงคนไทยหัวใจอาสา คุณสัญชัยช่องวาริน เกษตรกรแห่งบ้านเก่าน้อย ตำบลไพศาล อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ได้หันมาทำแปลงไร่นาสวนผสมในพื้นที่ เก้า ไร่ สาม งาน และมีการจัดรูปแบบไร่นาสวนผสม ตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ และทำการเกษตรในรูปแบบโคกหนองนา มีการขุดบ่อเลี้ยงปลากักเก็บน้ำเพื่อทำการเกษตร หก บ่อ และด้วยสภาพดินทรายถึงทรายจัด ประกอบกับดินมีความเค็ม ตนเองจึงตั้งโจทย์ไว้คือการแก้ไขปัญหาดินเค็ม ในปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสอง ตนเองจึงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และด้วยความมุ่งมั่นในการทำงาน คุณสัญชัยได้นำหญ้าแฝกในพระราชดำริมาทดสอบทดลองปลูกตามขอบบ่อ ปลูกกั้นแนวหรือล้อมรอบต้นไม้ให้อยู่อย่างเกื้อกูลกัน ทำให้หญ้าแฝกคือกำแพงล้อมรอบต้นไม้ได้เป็นอย่างดีครับ
การที่จะทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จต้องทำแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ เบื้องต้นผมขออนุญาตเรียนว่าการทำการเกษตรที่จะให้ประสบความสำเร็จนะครับ ต้องมีสามอย่างที่เกื้อกูลกันนะครับหนึ่งคือ พืช สัตว์ประมง ทั้งสามอย่างนี้เกื้อกูลกันครับถ้าทำอย่างใดอย่างหนึ่งจะเป็นไม่สมดุลนะครับถ้าเลี้ยงสัตว์อย่างเดียวก็จะเป็นมลภาวะเกี่ยวกับเรื่องสภาพสิ่งแวดล้อม แต่ถ้าทำทั้งพืชทั้งสัตว์แล้วก็ทั้งประมงด้วยนะครับจะเกื้อกูลกันโดยธรรมชาติเลย เมื่อก่อนนี้นะครับผมผมเคยทำปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักก็ตามหลักวิชาการภูมิปัญญาชาวบ้านนี่แหละ แต่ทำปลูกต้นไม้แล้วมันไม่ขึ้นมันไม่โต เพราะว่าดินก็เค็มน้ำก็เค็มลดไปมันก็เหี่ยวเฉาสุดท้ายมันก็ตายครับผมแทบไม่เหลือกำลังใจที่จะทำต่อเนื่องจากว่าทำ ทำเราทำสุดปัญญาแล้วล่ะ ก็เลยสุดท้ายก็เลยนำหญ้าแฝกมาปรับใช้ในพื้นที่โดยเฉพาะเบื้องต้นที่ผมนำมาใช้ก็คือ ในหลุมที่เคยปลูกพืชผักผลไม้แล้วมันไม่ขึ้นนั่นแหละมันไม่เจริญเติบโตผมก็เลยหญ้าแฝกมาปลูกรอบ ข้างๆนะครับที่ที่เป็นเหมือนกำแพงข้างๆนั่นแหละ พอหญ้าแฝกมันโต ผมก็ว่าเอ๊ะทำไมหญ้าแฝกมันขึ้นได้ในสภาพพื้นที่ดินเค็มตรงนี้ ไอ้พอหญ้าแฝกโตขึ้นแล้วผมก็เลยเอาต้นไม้มาปลูกครับพอหญ้าแฝกขึ้นก่อนแล้วก็มาปลูกตามหลังแล้วต้นไม้มันไม่ตายครับมันมันโตในมิติที่ผมมองมองว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์สำหรับผมเลยแหละเบื้องต้นในพื้นที่ตรงนี้มันดูดซับความเค็มให้ลดลง แล้วก็รากหญ้าแฝกมันทะลุลงชั้นดินดานดินเค็มลงไปข้างล่างจากเม็ดหนึ่งสองเม็ดตรงนี้มันจะ ดึงเอาธาตุอาหารลงไปด้วยดึงเอาอากาศหรือออกซิเจนนี่ลงไปด้วยแล้วก็ดึงเอาความชื้นลงไปด้วยนี่แหละครับก็เลยทำให้ ต้นไม้ในพื้นที่ของผมนี่มันมันเจริญเติบโตดีด้วยหญ้าแฝกเป็นพี่เลี้ยง และสิ่งที่สำคัญ ไม้ผลหรือพืชผักต่างๆที่ปลูกอยู่ในแปลงนี้นะครับรสชาติมันจะดีกว่าที่อื่นและเวลาปลูกหญ้าแฝกมันทำเป็น เป็นคลองไส้ไก่ด้านบนนะครับไม่ให้น้ำมันมันมันกัดเซาะริมตลิ่งลงมานะครับมันก็เลยหนึ่งรักษาสภาพ จากตอนที่เราขุดตอนแรก แล้วมาถึงปัจจุบันมันก็ยังรักษาสภาพได้อยู่เหมือนเดิมอยู่และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ มันเป็นตัวกรองให้น้ำใส กรองยังไงครับเวลาฝนตกชะล้างหน้าดินลงมา มันก็มาติดอยู่หญ้าแฝกด้านบนนะครับมันซึมลงไปข้างล่างก็มีรากหญ้าแฝกช่วยกรองไว้อยู่ ก็เลยทำให้น้ำใสท่านคงเห็นความแตกต่างระหว่างบ่ออื่นกับบ่อนี้มันจะต่างกันตรงนี้
คุณผู้ชมครับการปลูกหญ้าแฝกควบคู่ไปกับการทำคลองไส้ไก่รอบๆบ่อน้ำทำให้ที่บ้านของคุณสัญชัยสามารถปลูกพืชและต้นไม้เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วครับทั้งยังถอนหญ้าแฝกบรรจุถุงขายได้เงินอีกด้วย ปัจจุบันได้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกครับทั้งนี้ยังได้บทเรียนจากการทำโคกหนองนามาเลี้ยงหมูบนคันนาทำให้ได้ปุ๋ยที่เกิดประโยชน์ต่อพืชเป็นประจำทุกวันอีกด้วยครับ
องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องบรรพบุรุษท่านสอนบอกว่าลูกสาวหลาหน้าใกล้บ้านนะครับ คำว่าลูกสาวหลานาใกล้บ้านเป็นอย่างนี้ครับท่านอาจารย์โตครับคือ ไอ้นาอยู่ที่ใกล้ๆหมู่บ้านนะครับท่านใกล้ๆหมู่บ้านนี่น้ำไม่ว่าจะเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยอะไรต่างๆมันก็ไหลลงที่นาในพื้นที่ต่ำใกล้ๆหมู่บ้าน มันก็เลยทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์โดยธรรมชาติ จะจะปลูกข้าวปลูกพืชผักอะไรต่างๆมันก็งามนะครับผมก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นผมจะถอดองค์ความรู้ตรงนี้แหละคำว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้นะครับคิดว่าอยากให้เกษตรกรนำไปปรับใช้จริงๆก็คือพิธีตอบโจทย์ในการที่เราจะทำการเกษตรแบบไหนอย่างไรที่จะ ลดต้นทุน ให้มากที่สุดเพราะว่าทำการเกษตรนะครับถ้าเราไม่ลดต้นทุนเราจะไม่ค่อยมีกำไรหรอกทำแบบไหนอย่างไรที่เราจะลดต้นทุนในการทำการเกษตรดีที่สุดก็คือเรียนแบบธรรมชาติโดยการเรียนแบบธรรมชาติในมิติที่ผมนำมาปรับใช้ในพื้นที่ก็คือโดยหลักธรรมชาติน้ำมันจะไหลจากที่สูงลงมาข้างล่างใช่ไหมคือผมมาทำเล้าหมูให้มันสูงผมเลี้ยงหมูแล้วก็ล้างล้างคอกหมูวันละหนึ่งครั้ง แล้วให้น้ำตรงนั้นไหลมาตาม ตามร่องที่เราปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักไว้นี่แหละครับ มันก็จะดูดซึมเข้าไปต้นไม้ก็จะได้ธาตุอาหารที่อุดมสมบูรณ์ ก็เลยสามารถที่จะปลูกปลูกพืชผัก ผมทำคนเดียวเนี่ยได้เป็นหลายพันต้น ด้วยเหตุผลว่าผมไม่ต้องเป็นรถผมไม่ต้องเอาปุ๋ยไปใส่ ตรงนี้ต้นไม้มันก็เจริญเติบโตได้ผลผลิตนะครับผมตรงนี้เป็นองค์ความรู้หนึ่งที่ผมอยากอยากให้พี่น้องเกษตรกรนำไปปรับใช้ในพื้นที่สิ่งที่ผมได้ยึดถือปฏิบัติมานะครับตั้งแต่วันที่ ผมได้รับการพิจารณาให้ได้รับรางวัลโล่พระราชทานจากรเก้าในการใช้ยาแฝก เพื่อพิชิตดินเค็มตรงนี้นะครับ วันนั้นผมก็ได้ตั้งปณิธานว่าจากวันนี้ไปจน จนกว่าเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เราจะอุทิศตนตรงนี้เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ที่เรามีตรงนี้ ให้เพื่อนพ้องพี่น้องเกษตรกรนำไปปรับใช้เพื่อตอบโจทย์ในพื้นที่ของตัวเองตรงนี้แล้วนะครับก็จะใช้โอกาสทุกโอกาสที่ทางสังคม มีบอกว่าขอความร่วมมือว่าให้ไปช่วย ในเรื่องการเผยแพร่องค์ความรู้ไปถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ และบนบทบาทหน้าที่ของปราชญ์ความมั่นคงของกอรมนอย่างนี้ก็ก็ทำเต็มที่นะครับ
ปัจจุบันคุณสัญชัยได้รับเลือกให้เป็นปราชญ์เพื่อความมั่นคงของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆนั้นไปสู่ผู้ที่สนใจครับ ทั้งนี้ยังได้รับรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผืนแผ่นดินที่แห้งแล้ง ดินเค็มก็สามารถแก้ไขได้หากมีครู และเกษตรกรผู้ใฝ่รู้ ใฝ่คิด ใฝ่ทำ จากทฤษฎีเป็นภาคปฏิบัติครับ ทั้งนี้พื้นที่ของคุณสัญชัยยังได้รับคัดเลือกให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามแนวทางพระราชดำริบ้านเก่าน้อย และเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล โดยผู้ที่สนใจนั้นก็สามารถเดินทางเข้าไปเรียนรู้ได้ตลอดเวลาครับ
ปราชญ์สัญชัยนี่ ทำโครงการโคกหนองนาโมเดล เป็นโครงการพระราชดำรินะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็เล็งเห็นความสำคัญในหลายๆส่วนนะครับ จะมาศึกษางานในส่วนของท่านปราชญ์ชาวบ้าน ท่านสัญชัยช่องวาลินนะครับ เราก็ให้ความสนับสนุนในหลาย ๆ ด้านนะครับ ที่ท่านขอมาเราก็จัดให้ทุกอย่างที่ท่านขอมา ในส่วนของโคกหนองนาท่านสัญชัยเนี่ยท่านทำจริงทำมาหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะหญ้าแฝกส่วนมากจะเป็นกลุ่มอาชีพแต่ละอำเภอ แต่ละจังหวัดนะครับ กลุ่มอาชีพต่างๆที่ที่มาดูงานนะครับ กลุ่มปลูกหญ้าแฝกก็มีกลุ่มโคกหนองนาเนี่ย โดยมากจะจะหมุนเวียนกันตลอด ตลอดทั้งปีที่มาดูของ ในส่วนของโคกหนองนาท่านสัญชัยครับผมครับอันนี้เราก็เล็งเห็นถึงถึงความสำคัญนะครับ เราก็จะให้ ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ จะมีโครงการโคกหนองนาใครจะทำนะครับ ทางเราก็จะสนับสนุนผู้นำท่านไหนบ้าง ที่ต้องการจะทำเกษตรกรท่านไหนบ้างที่ต้องการจะทำนะครับ เราก็จะ ลงไปดูแล้วก็สนับสนุนหาวิธีการชี้แนะชี้นำทางให้นะครับ
เมื่อก่อนนี้ผมอาจจะคิดอยู่ว่าเอ๊ะ เราทำไมต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้อง ชาวบ้านหรือเกษตรกรนี่เหน็ดเหนื่อยมากมายขนาดนี้พอเรามาพิจารณาถึงไอ้ที่พระองค์ท่านอย่างรอเก้าหรือรอสิบที่พระองค์ท่านได้ได้ทรงงานเพื่อพระสงฆ์นิกรตรงนั้น เราไม่เปรียบเทียบไม่ได้เลยพระองค์ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยเพื่อพระสงฆ์นิกรทั่วประเทศแต่พวกเรานี่ทำงานเพื่อพี่น้องเกษตรกรนี่เป็นบางกลุ่มบางคณะ เราจะมาบ่นทำไมในฐานะที่เราก็เกิดเป็นคนไทยเราเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะแบ่งเบาภาระ ให้แล้วทำคุณงามความดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินผมว่ามันก็จริงๆแล้วผมมองถือว่าผมมีความสุขนะครับถ้าในช่วงไหนที่เราได้ ได้แนะนำได้ช่วยเหลือได้ให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรนี่มัน มันเป็นความสุขของเราในคนที่ เป็นผู้ให้ครับผม แล้วแรงบันดาลใจหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อก่อนผมเป็นคนที่ เลี้ยงครอบครัวไม่พออยู่พอกินตรงนี้นะครับแล้วหลังจากทำการเกษตรโดยเฉพาะน้อมนำเอาศาสตร์พระราชามาปรับใช้ในพื้นที่ตรงนี้แล้ว ปัจจุบันนี้มัน มันมีอยู่มีกินไม่อดไม่อยาก ก็เราก็ได้ช่วยเหลือได้แบ่งปันกับพี่น้องที่มาในพื้นที่ของผมในส่วนมากผมจะบอกว่าคุณอยากได้อะไรที่ครอบครัวมีอะไรก็แบ่งปันไป ส่วนมากผมจะไม่ขายนะครับจะเป็นแบ่งปันมากกว่า
คุณผู้ชมคะที่ศูนย์การเรียนรู้ตามแนวทางพระราชดำริบ้านเก่าน้อยของพ่อสัญชัยเป็นอีกหนึ่งต้นแบบค่ะที่ช่วยแก้ปัญหาดินแห้งดินเค็มด้วยหญ้าแฝดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะทำให้สามารถมีผลผลิตได้ทั้งพืชผักผลไม้การเลี้ยงปลานาข้าวได้ตลอดปีเลยทีเดียวและการันตีได้ว่าองค์ความรู้ที่พ่อสัญชัยนำมาถ่ายทอดก็จะสามารถทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ที่ปฏิบัติตามมีความเป็นอยู่ที่พอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันมีคุณธรรมและสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะและทั้งหมดนี้ค่ะคือเรื่องราวดีๆที่รายการเดินหน้าปฏิรูปได้นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้โดยดูช่องห้ากดเลขห้าค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป